บุญรอดหอมสวบได้น่ะ บุญรอดเอ้ย โอ้ยเร็ว อีหอมนี่ไว้ใจบ่ได้คือนางมีเงินได้พี่น้องมีเงินบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอีหยังเลย
เราอะคนละ 800เนาะเราอะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันแบ่งครึ่งเลย
มันสวบนมอีเงิน
บ่มันครึ่งทั้งแก๊สนี่ ครึ่งทั้งแก๊สนี่
เงิน น้องสวบนมนะลูก
โอ้น้ำยาแก๊สนึงนี่เขาแบ่งครึ่งแล้ว
น้องสวบเงินได้ยินอยู่บ่
เขาแบ่งน้ำยานี่ครึ่งนึงนี่
ผู้เมื่อยอยู่
800เราเอา
เฮ้ยเงิน
คนละ800เรา
ก็เรียกว่าเราซื้อมาเป็นแก๊สมัน
เราซื้อมาคนละแก๊ส
เงิน
มันสวมนมมีหอมันเป็นตะหัว ไปสวมคอยว่าไปสวมตีไปสวมอีเสือ
เอ้า บ่ได้ฮู้เมื่อนะเงิน
จะได้จาก10ตะโกนนะ
อ๋อไม่เลย
คนเดียว
หานมบ่เอา
อึดเป็นนะเพราะตะไคร้เฮามาจากบ้านมันแล้วมันอึดใจ อันนั้น
แหบนมมัน แหบนมมันบุญรอด แหบนมมันลูกแหบนมมัน
บุญรอดบุญรอด
ต้มเธอเดียว หลายๆแล้ว
บ่ได้ฮู้เมื่อนะ
ควันกันไปต้มพื้น
เฮ้ยจับมาไว้ทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดจังไดเงินเอาเอา
ไปแหบนมแล้ว ยังไปหงายเขายังนะ
เอา
เนียมเนียม
ไปสร้างเป็นขวนมวยดอก สร้างมา16 17ตุกปีกายนี่พอหานาทีเปิด
ต้มมัน ต้มมัน
10
เปลือง
แพงน้องเด้อ
มี
ปุ๊บ เพื่อฮอดพุ่นก็คือสินายดอกต้นนี้เนาะ เมื่อวานนี้ตอนค่ำเนาะ ไม่ใช่ เอามาดูปึ้มนะฮะนี่แม่ ปึ้มลายชื่อตัวมาลาโจทย์เท่าไหร่ เป็นด้วยปึ้มมัวแดงๆนะเอามาลาเราไปใส่ในชั้นขนมนะมีอยู่ แบบผู้ใดมาซื้อต่ำจากโมกับโมนะพี่น้องสิเป็นต้นผ้าป่า ลงเฮ็ดลงวัด บัดบุญบ้าน ถ้าสิเว้าง่ายๆก็ หารายได้อัน เขาวัดเฮ็ดกุฏของยาคูอยู่วัด กุฏเก่าน่ะปวกกินแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดวัดอำมาลาก็เลยเฮ็ดต้นแล้วก็มีเอื้อยอ้ายทั้งฝั่งไทยแน่เนาะแล้วก็
บ่เห็นได้ลอย
ลูกค้าหรือผู้ใดมาซื้อตำในร้านเขาเจ้าก็โมเนาะ
บ่เห็นเด้อปึ้มนะ
บ่เห็นก็อย่า ไปจักเว้าอิหยัง เฮ็ดหยังมาพี่ มันแล้วจังจดก็ได้ เมื่อวานนี้ มีพี่นัท มีพี่นัทเนาะโอนเงิ
ใบ 50,000
นมาทำบุญ 1,000 บาท บ่แม่นทำบุญ700บาทให้สาวร้อย300เป็น1,100เนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
เออขอบคุณหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
เอ้ย พี่นัทเนาะพี่นัทอันร่วมทำบุญน้ำ700บาทขอให้ครอบครัวพี่มีแต่ความสุขความเจริญค้าขายร่ำรวยเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่ดีมีแฮง
ทำบุญนำกันเด้อเนาะ700บาทสาวร้อยก็ไปเปลี่ยนเอาเป็นเงินอันนี้ของสาวร้อย300เนาะ สาวร้อยไปเปลี่ยนเป็นเงินใบ20บาทเนาะ มาใส่ เนาะ700บาท
นอน
แหนบละ200 400 600เป็น700ก็สิมีใบร้อยเนาะใบซาว ปานพูน เอาไปสิหนีบ ไปสิหนีบก็ได้ พอสิเป็นผู้ยัดใส่
มาสิ
นี่คือโมมัน
เดี๋ยวสิจด รายชื่อเสร็จปุ๊บจะเอามาลาไปถิ่มใช่ไหม
นี่คือโมมันนี่
บ่ลืมดอก
เบิ่งโมมันเด้อ
เบาเอื้อกับมาโม่ร้อยหนึ่งเนาะหลายคนอยู่
สบายดีเด้อพี่น้อง อืม
ต้นเงินต้นคำอำมาลาก็สิล่มกับหาทางมาใส่จะเชื่อ ก็มีใบ500เนาะ ใบร้อยใบซาวใบ50,000กีบเงินกีบก็มีอยู่
เอาบ่ต้องใส่พุงนะใส่ถุง ใส่ถุงกุ้นลัง
เจ้าและใส่ให้เป็นคน
ยกมาสองอย่าง
ลมบางแน่พี่น้องขับมาแล้วลม ขายดีอยู่ต่ำกะมันมีโปเด้ กันบ่มีโปกันเรื่อยๆเนาะ ใบ20บาท
เอาบ่อยากใส่พุงก็ได้เอาชัดจังเลยอย่างนี้ง่ายง่าย
โอ้ยฮู้จักอยู่นี่ตลอด
คันบ่ายมาทำอยากนอนอยากนอนแต่ละมื้อ
พื้นตาบ่อยากขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อนตากันบ่
บ่ค่อยได้พักเลย เฮ็ดกอกๆแกกๆบ่ายมาแล้วพากันตายตาต่ำเลยอยากนอน
ก็ได้พักเนาะลูกค้า บ่ได้เข้าหา
บุญรอดเอ้ยมานี่ไว้ๆลูก มันติดแล้วพี่น้อง มันได้ยินเสียงมันจืดแต่สลอยแล้วคนอื่นมันก็บ่จืด
บุญรอดบ่ ใช่ลูกบ่
แม็กติดกันแล้วบ่เฮ้ยกับอันใบซาวใบลอยนี่
บ่แล้ว
บ่
มันสิบ่งามบ่
จะใส่แต่ข้างเดียวเด้อมันสิหนักข้างเดียว
ถ้าต่อซ้ายกันจะเอาขึ้นบัตรเดียวแล้วตอนแม่
มันเฮ็ดยาวหลาย มันสิละขี้ดิน หลายๆเติบใบลอย เบอร์ใบซาวนะ
เอาแม่
แล้วก็หนีพี่น้อง ทุกคนแล้วว่ามาโมนำ บ่าวเอื้อ100 บาทบ่าวโบตัน120พ่อน้องเมยเท่าไรก็เมื่อวานเลย
บ่ฮู้บ่จื่อ
พ่อน้องเมย120อีแม่50,000ยายอ่อน50,000ไอ้ตัน50,000บุญบ้านก็เดือนหาพู้นแหละ คือสิต้นนาอยู่
เป็นยับไปมา
บุญรอดมันยังบุญรอด เดี๋ยว
ปิดหัวไปทางเดียวกันทางอย่าจับไปจับมาเด้อ
แม็กตามธงยางเดี๋ยว
หมดแล้วนะกระยางมันแล้วกินก็กินลงก็หันหัวไปทางเดียวกัน
เอาหัวมันไปทางเดียวกันให้เบิ่งแนวหมู่เฮ็ดนะ เอาหัวมันขึ้นเบิ่งแนวเจ้าเฮ็ดนะ หัวปีหัวขอบอยู่ เฮ็ดแนวใดเนี่ย เฮ็ดขนาดแล้วหัวมันไปแล้วนี่เห็นบ่นี่ เขาเฮ็ดให้นี่ เอาหัวมันขึ้น มันจะงาม บ่ต้องจีกออกมันสิขาด
ครับครับ
บีบยังไง
อย่าเอาออกอย่าว่ามันเปลืองลูกแม็กมันสิเบิดน่ะนะ
กระยามัน กระยามัน ว้าวยามันดำ
ก็ย่ามันน้อยไหมเจ้าก็จะบ่เอาแบบนี้ ใบ20 บาท
ตัวแม่ก็ปิ้นให้เพื่อสิปิ้นหัวทั้งเดียว
ห้องบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้ถุงยางมัน
โอ้ยมันสิเป็นอิหยังเด้ของคนนี่ฉันบ่ได้เบิ่ง
ตกเนาะ
ปิ้นคือปิ้นลงเขาก็หนีปากมันไว้คันมันปิ้นลงกะ
ของอะไรมันก็ยังสิต่อกันอยู่
ปากทงอย่างนั้น
โอ้โหเนาะ คือเอาหน้าเดียวกันอยู่
นั่นแหละบ่ฮู้ก็ว่าบ่ฮู้
บ่ได้เว้ากัน
โอ้มืนตาบ่จะขึ้นพี่น้องเอ้ย
ขอนอนสักก่อนสักปะ
เจ้าไปปักซองเอง
สุดเลยเนาะ ที่ตรง ยาวโพดบ่
เจ้าก็อย่าใส่ยาวหลายใส่เบิ่งก่อนเทื่อมันลากให้ซะ
ข้างนั้นยังอยู่ เออยังอยู่
ใส่สูงๆคิดใส่ใบ
นี่ยาวแล้วเทื่อมันอันนั้นเอานี่ใส่ซะก่อนนี่อย่าเผาต่อ เอาขึ้นซะก่อนนี่ เข้าใจอยู่ว่า
บ่ได้ต่อ
เออ อย่ามันยาวโพดแล้วมันสิลากกินนะ ตัวนี้ก็ยาวโพด ทางข้างก็บ่มีเด้อทางข้างจังซี้ แล้วบ่ให้หลายโพด หาเบิ่งบอลได้ข้างได้บางจังใส่ ได้หลายเติบไปได้นี่พี่น้องเพื่อฮอดบุญบ้านเฮาคือสิหนาอยู่เนาะ
เต็มต้นแล้วบ่
แต่ไป ลมแล้ว
เออ
เงินลมทับแล้ว
มันล่มทับแล้วบัดนี้
สาธุเนาะ อยากให้มันพอด้านนี้อยู่พี่น้อง เงินค้ำโลนทับนี่นะ มีแต่ใบ20 บาทเปลี่ยนอยู่โรงงานน้ำพี่น้อง แต่เราสิปรุงไข่ไว้ซ้ำนี่ก็เงียบแล้วค่ะมาพัฒนาน้ำขิงเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
คนมันห่อน จะมาหาน้ำขิงวัน ก้นไก่ยังอยู่แม่
ยังตกปรุงไว้นี่
ซื้อมาอีกก็คนไปเบิ่งก่อนเงินเดือนซื้อมา กำไรไข่ กำไรไข่ปรุงกับไข่ลูกเอาแม่เอาไว้กำไรมันแยกออก จะมาใส่ติ๊บข้าวเวลาไปซื้อเครื่องแล้ว เอาเถอะ เอาไว้ต่างหากคันเอาหายเลย
อยากรับเด้
กำไรมันนะ มันจึงบ่ลง ซึ่งนี่ก็เปิดร้านใหม่ได้มาเท่าใดก็ไปซื้อของเบิด
ไม่เอาออกแค่ร้อยหนึ่งที่เขานะคะ เออจะไปซื้ออันนั้นเอา ไว้ คำจะเลิก
ทงกันเธอกับทงขาดทงอันนี้
คำจะเคยนอนพักผ่อนยังโดด แต่ก็ เพจยังกับบ่เป็นเหตุ
อ้าว เงินเฮาบ่แม่นี่
บ่ไว้ตะกูทงขึ้นดิ ออกแล้วลอยมันก็ใส่ ต้องซื้อ
เอายัดเอาสินี่ จะใช้แต่ข้างเดียวเด้อเฮ้ยเด้อ
ปวดหัวเดี๋ยวไอ้แม่โอ้
หมุนไปหมุนมาแหล้ว
บ่มันอยากรับนี่มันอยากนอนนี่ มันเคยนอนเว้นหรือมันบ่ได้นอนบ่ได้
นี่ดีๆเด้อลมมาสิเหี่ยเบิดนี่สองข้าง
นี่คือหมู่นี่คือ
จะนอนมันสิออกเบิด
หมู่นี่แบบใด
แล้วก็เด็กก็ออกมาตั้งอยู่นอกพี่เลย แต่ก็แนมนะพี่น้องก็อยากคนหลัก เราหน้าเราใจกระดอกเนาะยำย่างอยู่
มันแปดเอาแล้วห่วย
พัดสิบ่เห็นซะเนาะ
โอ้ยมันสิลมพัดอีกแล้ว
จับไว้ แต่มันบ่ได้เห็นทุกคนเอาแปดมันบ่ได้ฮู้จักเด้อเอาเท่าใดหลายร้อยก็ เอาใส่เอาสวรรค์ดึงแปดเอาจากบ่เห็นเด้อ บ่ได้ฮู้เด้
ได้แม็กมันมี
แม็กบ่ดีแล้วลมพัดแล้วมันสิขาดก่อน
แม็กอันเดียวเลยกันเขาแม็กอันเดียวแล้วมันจะ แกงไปแกงมาแล้วขาด
แม็กสองอันใดคือแม่เฮ็ดนั้นไผสิแม็กอันเดียวนั้นมันบ่อยู่
จากไฟแม็กแล้วโบโหนะคอยแม็กใหม่
ไม่ใช่
ว้าย
ตัวแม่เฮ็ดใหม่เบิดแล้วบ่นั่นน่ะ
ยอดตัวมันเหลือได้ซะ เด้ ยังหลายอยู่
เอาคู่กระถางใหญ่เฮาใส่คู่เกียว
นี่มันสิล่มได้เลย
เออเบิ่งคนเดียวก่อน
สั่งคู่ เกียวเฮานั่นที่จะมา
บุญด้วยกันจ้า
ในเฮือนทานนะคู่เกียวเฮาน่ะ
ลมนี่กันเนาะ บ่เลิศเราไข่เป็นยังไง
จัก
มีแต่คนไข่อากาศเปลี่ยน ฮ้อนพัดมื้อนี้พัดลม มื้อเช้านี่ก็ฮ้อนทำมาใส่พัดลมมาโลด ครึ้มเบิดมื้อ คนก็ไข้หลาย อากาศมันบ่คือเก่า
อากาศมันก็บาดหนาวบาดร้อนบาดร้อนบาดหนาวอยู่เนาะ ก็สิไข้ซะว่าคน
ใบ20 บาท20 บาทนั่นเองบ้านเราน่ะเอิ้นแต่ใบซาวเนาะ
บ้านเราบ่แม่น20พู้นเนาะ
ใบซาวอยากหลายกว่าใบร้อยเนาะ
แล้วแล้วบ่รับไปได้มัน รับแห้ง
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
บ่ได้แล้วว่า
จะเบิดแล้วมั้งครับบอย
เบิดแล้วจ้า ยังใบหนึ่ง หาต่อใส่หมูมัน
น้ำมันจะถามกัน
อ๋อเห็ดทั้งหัวทั้งหางบ่อยากงาม
อ้าว เก็บก่อน
เพื่อฮ้อนมื้อนี่ก็ฮ้อน เต็มต้น นี่ โอ้งามเลยบัด
โหมัน
เรียบร้อย
เลย
ทั้งเทิงเอามาแล้วเพิ่นสิไว้ใส่ใบ500บ่500ก็500 300
แม่นใช่ไหม
มานี่ลูกบุญรอดเอ้ย
เอาใบ 500ใส่ในงามนะ
นี่นางบุญรอด
เนี่ยได้ช่องใบไปดอยหาดอย ใบ
เพิ่นก็อยู่กับแต่กับสลอยแหล้วแต่ละมื้อจังซี่ เอาไปไหว้บาน เดี๋ยวคือมันนักขางนี่เนาะ
17เลย
ขางนี่หลายเนาะ
อืม
เอาคู่หนึงอัน
เพิ่นก็อยู่จังซี่เลยพี่น้อง
เงื่อนทานนะครับ
ปลอดภัยดี พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้เนาะ ขอให้ขอ <laughs> ขอให้เบิดสุขุสุขคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเฮงๆรวยๆเนาะสบายดี
ลำรวยลำรวยดีมีแฮงจ้า
เกิดเป็นอีหอมงามเสา บุญรอดอีหอมสวบได้น่ะ บุญรอดเอ้ย โอ้ยเร็ว อีหอมนี่ไว้ใจบ่ได้คือนางมีเงินได้พี่น้องมีเงินบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังเลย